เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
โอเคครับ เรามาต่อกันที่ข้อ 1 แบบฝึกหัดที่ 1.7.2 กันเลย ข้อแรกเขาบอกว่าจงแก้สมการต่อไปนี้เมื่อเซตามีค่ามากกว่าเท่ากับ 0 แต่น้อยกว่า 2 พาย อ่ะ ข้อแรกบอกว่า2 cos กำลัง2เซตาบวก cos เซตาเท่ากับ0อ่ะ ให้แก้สมการออกมาว่าเซตามีค่าเท่าไหร่ ก่อนอื่น 2 ก้อนนี้มีอะไรเหมือนกัน มี cos เซตาเป็นตัวร่วมกัน พี่ก็บอกว่าเอองั้นดึง cos เซตาออกมาก่อน ฟึบ ข้างในก็เป็น2 cos เซตาบวก 1 เท่ากับ 0 ใช่ไหมอ่ะ ตอนนี้แยกได้2วงเล็บคูณกันอยู่ แสดงว่ามันต้องมี 2 กรณีถูกปะอ่ะ กรณีแรกคือ cos เซตาเป็น 0 อ่ะ เอากรณีแรกก่อน cos เซตาเป็น 0 แล้วเซตาอยู่ในช่วงนี้เป็นอะไรได้บ้าง อ่ะ เราก็บางทีเราอาจจะกลับไปดูที่วงกลม1หน่วยนะ วงกลม1หน่วยฟับ อ่ะ cos เป็น0ต้องดูที่ค่า x ค่า x อยู่ตรงนี้ ไม่0ก็พายเนอะไม่0ก็พาย เพราะฉะนั้นเราก็บอกว่า เอ๊ะ ขอโทษ cos เป็น0อ๋อ อันนี้สิ ขอโทษที ดูที่ค่า x ใช่ไหมพายส่วน2กับ3พายส่วน2ดูที่ค่า x เนอะโทษที โทษที เป็นพายส่วน2กับ3พายส่วน2นะครับผม ดูที่ค่า x cos ค่า x sin ค่า y นะ โอเค พายส่วน2กับ3พายส่วน2ดังนั้นพี่ก็บอกว่าเซตาคือพายส่วน2กับ3พายส่วน2นั่นเอง อ่ะ อันแรกก็ได้ไปแล้ว กรณีแรกก็ได้ไป2คำตอบ ต่อมาเรามาดูกรณีที่2กรณีที่2เนี่ยคือ2 cos เซตาบวก1เท่ากับ0ใช่ไหมครับ อ่ะ ทีนี้เราก็บอกว่า อ่ะ งั้น cos เซตาแก้สมการออกมา ต้องเท่ากับลบ1ส่วน2ใช่ไหมอ่ะ แก้สมการธรรมดาเนอะ ย้ายบวก1ไปลบ1 2ย้ายไปหารเป็นลบ1ส่วน2เนอะ ทีนี้เราก็ถามสิเซตาอะไรวะได้ลบ1ส่วน2อ่ะ ก่อนอื่นเลย cos เป็นลบ อยู่ใน quadrant อะไรครับ quadrant 2กับ3เนอะอ่ะ แล้ว cos อะไรได้1ส่วน2อ่ะ ใน quadrant ที่1อ่ะ ก็คือพายส่วน3ใช่ไหมครับ หรือ60องศา อ่ะ พี่ก็บอก อ่ะ ถ้าอยากให้มันตก quadrant 2ก็เนี่ย จากพายก็ลบไปพายส่วน3สิ อยากให้มันตก quadrant 3ก็จากพายเนี่ยบวกไปพายส่วน3สิ อ่ะ quadrant 2ใช่ปะอยากได้ quadrant 2ก็เนี่ย จากพายลบไปพายส่วน3สิ จากพายอยากได้ quadrant 3ก็ไปพายส่วน3สิ เห็นไหมประมาณนี้เนอะ ทีนี้พี่ก็บอกว่า อ่ะ งั้นเซตาพี่ก็จะได้ออกมาเป็น 2พายส่วน3กับ4พายส่วน3เป็นคำตอบ อีก2จำนวนนะครับผม ทีนี้ก็เรียบร้อยเพราะฉะนั้น เซตาของข้อนี้ก็ตอบพายส่วน2 3พายส่วน2 2พายส่วน3และ4พายส่วน3นะครับผมโอเคข้อ1ก็จบแต่เพียงเท่านี้ พยายามแยกกรณีออกมาก่อนนะครับผมไม่งั้นเนี่ยถ้าสมมติบางคนบอกอ่ะพี่ งั้น cos เซตาก็เนี่ยหายไปเลยแล้วกันเอา cos เซตาหารทั้งสองข้างของสมการเฮ้ยไม่งั้น cos เซตานี้หายนะเราจะคำตอบมันจะหายนะระวังตรงนี้นิดนึงนะครับผมโอเค ข้อนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ ต่อมามาดูกันต่อที่ข้อ 1.2 กันเลย ฟาบ บอกว่า2ไซน์กำลัง2เซตาลบไซน์เซตาลบ1เท่ากับ0นะครับโอเค ข้อนี้พี่บอกว่า พี่มองอันนี้แล้วกัน มองไซน์เซตาเป็น x ก็ได้แต่ว่าอ่ะงั้นพี่ก็กำหนดเป็นไซน์เซตาพี่มองเป็นสมการเป็นกำลังสองธรรมดาเป็น quadratic เดี๋ยวพี่เข้าสูตรตัวนี้ ไซน์เซตาเท่ากับอ่ะสำหรับคนที่ยังจำสูตรได้ลบ b บวกลบ root b กำลังสองลบ 4ac ส่วน 2a อ่ะลบ กับลบ b บวกลบ root b กำลังสองลบ 4a คือ2 c คือลบ1ส่วน 2a คือ2อ่ะดังนั้นพี่ก็บอกว่า งั้นมันก็คือ1บวกลบ root 9ส่วน4อ่ะพี่บอกว่าอ่ะพี่รู้แล้วไซน์เซตามี2ค่าคือ1อีกค่าหนึ่งคือลบ1ส่วน2นะครับอันนี้เป็นบวกลบไงเลยมี2ค่าเนอะทีนี้พี่ก็บอกอ่ะเอากรณีแรกก่อน ไซน์เซตาเท่ากับ1อ่ะเซตาเป็นอะไรได้บ้างไซน์เซตาเท่ากับ1 1ไซน์ต้องดูที่ค่า y ใช่ไหม ไซน์ต้องดูที่ค่า y ใช่ไหมอ่ะดังนั้นพี่ก็บอกว่าอ่ะ y เป็น1ไซน์พายส่วน2ค่าเดียวเลยดังนั้นพี่บอกว่าอ่ะเซตาคือพายส่วน2นะ อ่ะกรณีที่2ไซน์เซตาคือลบ1ส่วน2ใช่ปะพี่ก็บอกว่าอ่ะ มันอยู่ quadrant อะไรล่ะทีนี้ ไซน์เป็นลบก็ต้องเป็น quadrant ที่3กับ quadrant ที่4ใช่ไหม พี่ก็บอกว่าอ่ะ ไซน์อะไรได้1ส่วน2ใน quadrant ที่1ก็คือ30องศาหรือพายส่วน6พี่ก็บอกว่าอยากได้ quadrant ที่3ใช่ไหมก็นี่ไงบวกไปพายบวกพายส่วน6อันนี้คือ quadrant ที่3เนอะ อยากได้ quadrant ที่4ใช่ไหมก็นี่ไงจาก2พายลบไปพายส่วน6ทีนี้พี่ก็บอกว่าอ่ะพี่มาเขียนเพิ่มตรงนี้นะ เซตาพายบวกพายส่วน6ได้7พายส่วน6 2พายลบพายส่วน6ได้11พายส่วน6อ่ะนี่ไง เรียบร้อยแล้วคำตอบแรกคือพายส่วน2คำตอบที่2คำตอบที่3คือ7พายส่วน6 11พายส่วน6เห็นไหม ซึ่ง เนี่ยพายบวกพายส่วน6คือ quadrant ที่3 2พายลบพายส่วน6คือ quadrant ที่4อ่ะเดี๋ยวเขียนเดี๋ยวโชว์ให้ดูพายบวกไปพายส่วน6ฟืบ quadrant 3 2พายลบมาพายส่วน6ฟืบ quadrant 4เห็นไหม นี่แหละคือเทคนิคที่ทำให้คิดเร็วๆนะประมาณนี้นะครับผม สำหรับข้อนี้ก็ตอบได้3คำตอบนะครับผม โอเคต่อมา มาดูกันต่อที่ข้อ3อ่ะ บอกว่า sin เซตาบวก cos เซตาเท่ากับ root 2โอเค sin เซตาบวก cos เซตาเอ้ยเราอาจจะไม่คุ้นแต่เราคุ้นอะไรครับ sin กำลัง2เซตาบวก cos กำลัง2เซตาได้1ชัวร์ๆดังนั้นพี่บอกว่า อ่ะงั้นพี่ยกกำลัง2ให้ทั้ง2ข้างทั้งสมการเลยเป็น sin กำลัง2เซตา บวก2 sin เซตา cos เซตา บวก cos กำลัง2เซตาเท่ากับ2อ่ะยกกำลัง2ทั้งสมการเนอะ นี่ไงสิ่งสวยงามคืออะไร เนี่ยมันคืออะไรครับมันคือ1บวก2 sin เซตา cos เซตาเท่ากับ2เนี่ยแล้วพี่ก็บอกว่า2 sin เซตา cos เซตา เท่ากับ1อ่ะ มันไม่ได้สวยงามแค่นี้ไงมันสวยงามอีกว่าสูตรเนี้ยมันคือ sin 2เท่าของเซตา sin 2เซตาใช่ปะพี่บอกมันคือ sin 2เซตาเห็นไหมเนี่ยสวยงามมากเลย ทีนี้พี่ก็บอกว่า เอ๊ะ ไซน์อะไรได้1นะ อ๋อพายส่วน2ไงใช่ไหมไซน์90ได้1พี่ก็บอกว่า2เซตาคือ พายส่วน2ดังนั้นเซตาคือ พายส่วน4นั่นเอง ตอบแล้วเห็นไหมง่ายๆเลยไม่มีปัญหาอะไรเนอะ สำหรับข้อนี้ก็ประมาณนี้แหละ โอเคทีนี้เราก็ลองมาดูซิว่ามันจะมีคำตอบอื่นไหมเนอะ พายส่วน2เนี่ยไอตัวไซน์เซตาได้1เนี่ยมีแค่ตรงนี้ดังนั้นถ้าอยากได้ตรงนี้อีกรอบเนี่ยเราก็ต้องวนอีกรอบใช่ไหม อ่ะก็บวก2พายเข้าไปเป็น5พายส่วน2 5พายส่วน2พี่ก็บอกว่าอ่ะ อันนี้พี่มาเขียนตรงไหนดีเนี่ยเป็น2พาย2เซตาเท่ากับ5พายส่วน2เซตาคือ5พายส่วน4อ่ะ เซตาเป็น5พายส่วน4เนี่ยมันอยู่ quadrant อะไรครับ มันอยู่ quadrant ที่3ใช่ไหมพายบวกมาพายส่วน4 quadrant ที่3 cos กับไซน์เป็นลบอ่ะลบบวกลบ อ้าวก็ได้เป็นลบสิเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ได้นะต้องระวังนะ สำหรับคนที่แบบอยากรู้มีคำตอบอะไรอีกไหมไม่มีแล้วนะเพราะว่าอันนี้โจทย์เขากำหนดมาว่าให้อยู่ในช่วง0ถึง2พายเท่านั้นอ่ะถ้าโจทย์ไม่กำหนดอ่ะเราก็ตอบได้อีกว่า มันก็คือ 2n พายบวกพายส่วน4เมื่อ n เป็นจำนวน นับใดๆอะไรอย่างนี้เนอะแต่สำหรับอันนี้ก็ตอบได้แค่นี้นะครับผมโอเคเข้าใจตรงกันนะครับ ระวังด้วย5พายส่วน4เนี่ยเช็คดีๆก่อนนะครับผม เพราะว่ามันยังอยู่ในช่วงไงแต่ว่ามันไม่ได้เพราะว่ามันจะไปตก quadrant ที่3นะครับผม เวลาได้คำตอบออกมาแล้วเนี่ยพยายามเช็คคำตอบให้เป็นนิสัยนะครับเดี๋ยวจะมีข้ออื่นที่ เนี่ย เรียกว่า มีบางคำตอบใช้ไม่ได้นะครับ ลองดูข้อ4โอเค ข้อ4เนี่ยเขาบอกว่า tan theta คูณ sin theta เท่ากับ tan ขอโทษเท่ากับบวก tan theta เท่ากับ0อ่ะ ทีนี้เหมือนกัน ดึง tan theta ออกมาเพราะมันเป็นตัวร่วม tan theta คูณ sin theta บวก1เท่ากับ0อ่ะ งั้นพี่ก็บอกเลยอ่ะกรณีแรกนะ คือ tan theta เนี่ยเป็น0อ่ะเอากรณีแรกก่อน tan theta เป็น0 theta เป็นอะไรได้บ้าง ก็เนี่ยไปดูในวงกลม1หน่วย เราอยากให้ tan เป็น0ดังนั้นส่วนจะเป็น0ไม่ได้ดังนั้นเราต้องให้ตัวเศษเนี่ยเป็น0ซึ่งตัวเศษเนี่ยก็คือ sin อะไรเป็น0ก็คือ sin 0กับ sin พายนะเพราะฉะนั้นเซตาคือ0กับพายนะครับผม ทีนี้ ยังไม่จบ มีกรณีที่2คือ sin เซตา บวก1เท่ากับ0หรือว่า sin เซตาเนี่ยเท่ากับลบ1ซึ่ง sin เซตาเท่ากับลบ1เนี่ยเราต้องดูที่ค่า y y อะไรได้ลบ1คือ3พายส่วน2ใช่ไหมครับ พี่ก็บอกว่าอ่ะงั้นเซตาก็เป็น3พายส่วน2อ่ะ แต่ ระวังก่อน ระวังก่อน สิ่งที่น่ากลัวของข้อนี้นะ คือ ไออันเนี้ย tan 0กับพายเนี่ย มันเป็น0ไงมันใช้ได้ แต่ เมื่อเราแทน3พายส่วน2เข้าไปในสมการเนี่ย แทน3พายส่วน2น้องๆมาดูไปด้วยกัน3พายส่วน2อยู่นี่ แทนเกิดจากการไซน์ส่วน cos ลบ1ส่วน0ลบ1ส่วน0มันไม่นิยามไงเพราะฉะนั้น ไม่ได้นะใช้อันนี้ไม่ได้ <laughs> มันคือแทนมันไม่นิยามไง เพราะฉะนั้นแทน3พายส่วน2เนี่ยแทนลงไปนะจบเลยไม่นิยามเพราะฉะนั้นตอบได้แค่2ค่านะครับคือ0กับพาย อันนี้แหละครับที่บอกว่าต้องระวังต้องแทนค่าลงไปด้วยนะเนี่ยอย่างที่พี่บอกเนี่ย0กับพายเนี่ยแทนมันคือ0ไงแทนลงไปก็0บวก0ยังไงก็ได้0น่ะแต่ว่าอันเนี้ยแทน3พายส่วน2เนี่ยมันหาค่าไม่ได้นะครับพี่บอกเลยว่าสิ่งที่ต้องระวังของการทำโจทย์แบบนี้ว่าเซตาเป็นอะไรได้บ้างมีอยู่ประมาณ2อย่างที่พี่นึกออกตอนนี้นะที่ต้องระวังคือไอ tan กับอีกอันนึงคือส่วนกลับของมันพวก cosec sec cot เนี่ยบางทีอ่ะไซน์0อย่างเงี้ย อ่ะไซน์0มันก็คือ0อยู่ดีๆแต่พอเป็น cosec 0อย่างเงี้ยอ้าวแย่เลย ไม่นิยามเพราะมันกลายเป็น1ส่วน0หาค่าไม่ได้ทันทีเอ๊ะ ตายแล้วยังไงเนี่ยใช่ไหม พวกตัวแทนกับตัวส่วนกลับของมันเนี่ยต้องระวังแต่ไซน์กับคอสไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหรอก นะครับผมโอเคข้อ 1.4 ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับผม โอเคเรามาต่อกันที่ข้อ 1.5 กันเลย เขาบอกว่า4ไซน์ยกกำลัง3เซตาลบไซน์เซตาเท่ากับ0โอเค อันนี้มีอะไรที่เราดึงออกมาได้บ้างไซน์เซตาใช่ไหม พี่ดึงตัวร่วมของเป็นไซน์เซตาข้างในก็เหลือ4ไซน์ยกกำลัง2เซตาลบ1เท่ากับ0พี่ก็แยกกรณีแรกคือไซน์เซตาเป็น0ไซน์เซตาเป็น0พี่บอกว่าไซน์เซตาเป็น0คือ0กับพายพี่จำได้จากข้อก่อนๆนะ ต่อมากรณีที่2คือ4ไซน์ยกกำลัง2เซตาลบ1เป็น0พี่ก็แก้สมการหาไซน์เซตาได้ออกมาเป็น บวกลบ1ส่วน2ใช่ไหม นี่ไงย้าย1ไปบวกย้าย4ไปหารได้1ส่วน4ถอดรูทออกมาได้บวกลบ1ส่วน2นะครับผมอย่าลืมบวกลบนะสำคัญนะ <laughs> อย่าลืมบวกลบนะ ซึ่งในการที่มันเป็นบวกลบเนี่ยข้อดีของมันคือมันเป็นได้ ทุก quadrant มันอยู่ได้ทุก quadrant เลย ดังนั้นพี่ถามก่อน ไซน์อะไรได้1ส่วน2ใน quadrant ที่1เลยคือ30องศาหรือพายส่วน6ใช่ไหมครับ ดังนั้นพี่ก็บอกว่า เริ่มต้นกันที่พายส่วน6เลย ทีนี้ quadrant ที่2อยากได้ quadrant ที่2ก็เป็นพายลบพายส่วน6อยากได้ quadrant ที่3ก็เป็นพายบวกพายส่วน6อยากได้ quadrant ที่4ก็เป็น2พายลบพายส่วน6เห็นไหมแล้วเราคิดเลขออกมาเป็น พายส่วน6 5พายส่วน6 7พายส่วน6และสุดท้าย11พายส่วน6ซึ่งอันนี้เป็นค่าไซน์ไม่ต้องกลัว เพราะฉะนั้น เนี่ย2ตัวนี้แล้วก็ เนี่ย4ตัวนี้ สามารถตอบได้ทั้งสิ้นนะข้อนี้มี6คำตอบนะครับผม เข้าใจเนอะสิ่งที่เป็นจุดตายของข้อนี้คือน้องอย่าลืมบวกลบ พอเป็นบวกลบเนี่ยมันได้ทุก quadrant ถ้าน้อง คิดได้แต่ค่าบวกเนี่ยไอ้พวก quadrant ที่เป็นลบของไซน์เนี่ยจะหายไปซึ่ง quadrant ที่เป็นลบของไซน์เนี่ยอยู่ใน quadrant ที่3กับ4น้องจะไม่มีคำตอบคือ7พายส่วน6กับ11พายส่วน6นะครับผม ต้องระวังนะไม่เชื่อลองดูถ้าน้องได้คำตอบเป็นลบอย่างเงี้ยลบกำลัง3ก็ได้ลบ อันนี้ลบเจอลบได้บวกอ่ะมีโอกาสที่จะเป็นเรียกว่าอะไรนะ0ได้นะ เห็นไหมข้อนี้มี6คำตอบนะครับระวังให้ดี ข้อ5ก็จบแต่เพียงเท่านี้ ต่อมาเรามาดูกันต่อที่ข้อ6 ข้อนี้บอกว่า sin กำลัง2เซตาลบ cos เซตาบวก5เท่ากับ0โอเค sin กำลัง2เซตากับ cos เซตาเอ๊ะมันไม่ได้เหมือนกันเลยนะงั้นอ่ะเอาให้มันมีตัวแปรเดียวตัวแปรในที่นี้หมายถึงฟังก์ชันเดียวนะ พี่บอกว่างั้นพี่แบ่งอันเนี้ยเป็น1ลบ cos กำลัง2เซตา อ่ะมาจากไหนครับเอกลักษณ์ตรีโกณนะสำคัญเห็นไหม ลบ cos เซตา บวก5เท่ากับ0อ่ะพี่ก็ทำให้มันเป็น บวกซะเนี่ยให้ทำให้ตัวลบ cos เซตาเนี่ยเป็นบวกซะพี่ก็บอกอ่ะงั้นพี่ก็ย้ายข้างไปหรือว่าจะ take ลบทั้งสมการก็ได้เพราะลบ0สุดท้ายก็0 0อยู่ดีพี่ก็บอกว่าเป็น cos ยกกำลัง2เซตา บวก cos เซตา1บวก5เป็น6 take ลบเป็นลบ6เท่ากับ0อ่ะทีนี้พี่ก็แยกวงเล็บ แยกออกมาได้ cos เซตาอ่ะอันนี้มันเป็นบวก ถ้าเป็นบวกตัวเลขเยอะก็ต้องอยู่ตัวนี้นะ อย่างนี้นะครับผม อ่ะนี่ไง cos กำลัง2เซตา ลบ2 cos เซตาบวก3 cos เซตาได้ cos เซตาบวก3คูณลบ2ได้ลบ6นะครับผม โอเคคราวนี้เราก็มาไล่กรณีแรกคือ cos เซตา เท่ากับ ลบ3อ่ะก็คือ cos เซตาบวก3เท่ากับ0อ่ะแล้วพี่ก็ย้ายไป cos เซตาเท่ากับลบ3เนอะ อ่ะ ถ้าเรายังจำกันได้ range ของ cos เซตาเนี่ยมันคืออะไรครับมันคือลบ1ถึง1ใช่ไหมและอันเนี้ย amplitude ของมันดันเป็น1ด้วยเพราะฉะนั้นก็คือลบ1ถึง1แน่ๆมันลบ3มันจะโผล่มาได้ยังไงเพราะฉะนั้น เซตา ไม่มีนะครับอันนี้คือไม่มีนะ ไม่มีอะไรที่เป็นจริงได้เลยในการแทนอันนี้ต่อมา มาดูวงเล็บหลังกันบ้าง cos เซตาเท่ากับ2อ่ะ ได้ไหมล่ะครับ ก็เมื่อกี้เพิ่งบอกมาว่าลบ1ถึง1แล้ว amplitude เป็น1ด้วยเนี่ยโอ้ไม่มี เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ ไม่มี เซตาที่ทำให้ สมการ เป็น จริง นะครับผมข้อนี้ตอบไม่มีคำตอบนั่นเองนะครับผมไม่มีเซตาที่ทำให้สมการเป็นจริงหรือไม่มีคำตอบนะครับผม ต้องระวังด้วยนะไม่ใช่แบบมั่วนิ่มอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้เห็นไหมดู range ของมันด้วยนะครับผมลบ1ถึง1เท่านั้นนะ ยกเว้นแบบ ว่า3 cos เซตาอย่างเงี้ย range ของมันก็เป็นลบ3ถึง3อย่างเงี้ย พอไหวอยู่นะครับผมแต่นี้ amplitude เป็น1ด้วยไงเพราะฉะนั้นก็ไม่มีนะครับไม่มีเซตาที่ทำให้สมการนี้เป็นจริงข้อนี้ก็เป็นจุดที่ต้องระวังเหมือนกันนะ ต่อมาเรามาดูกันต่อกันที่ 1.7 กันนะ โอเค ข้อ 1.7 ครับ โจทย์บอกว่า2ไซน์ยกกำลัง2เซตาลบ3 cos เซตาลบ3เท่ากับ0อ่ะ มุกเดิม พี่ก็บอกว่า อ่ะ มี2ฟังก์ชันเนี่ย พี่แปลงเป็นฟังก์ชันเดียวแล้วกัน พี่เลือกฟังก์ชัน cos ก็ได้ เป็น1ลบ cos กำลัง2เซตาเนอะอ่ะ ลบ3 cos เซตาลบ3เท่ากับ0แล้วพี่ก็กระจายเข้าไป เป็น2ลบ2 cos กำลัง2เซตาลบ3 cos เซตาลบ3เท่ากับ0อ่ะ จัดรูปให้มันดีๆ พี่ take ลบเข้าไป โอเคปะข้างหน้าจะได้ไม่ติดลบ จะได้สวยๆ เป็น2 cos กำลัง2เซตาอ่ะ ลบเจอลบเป็นบวก พี่ take ลบเข้าไป โอเคปะครับ อ่ะ แล้วนี้ก็เป็น2ลบ3ได้ลบ1 take ลบเข้าไปเป็นบวก1เท่ากับ0โอเค หรือว่าบางคนไม่เข้าใจ อ่ะ ลองย้ายข้างดูก็ได้นะ ได้ตัวนี้เหมือนกัน ทีนี้เห็นไหมมีตัวแปรเดียวฟังก์ชันเดียวแล้ว อ่ะ พี่ก็แยกวงเล็บนะครับ พี่แยกวงเล็บออกมา ได้เป็นตัวนี้2 cos เซตาอ่ะ บวก1กับ cos เซตาบวก1นะครับผม เห็นไหม เท่ากับ0 2 cos เซตาคูณ cos เซตาได้2 cos ยกกำลัง2เซตา2 cos เซตาคูณ1ได้2 cos เซตา cos เซตาคูณ1ได้ cos เซตาบวกกันได้3 cos เซตาบวก1คูณบวก1ได้บวก1ตรงเป๊ะนะครับผม อ่ะ ทีนี้เรามาแยกกรณีกัน อ่ะ กรณีแรกนะ2 cos เซตาบวก1เท่ากับ0 cos เซตาก็คือลบ1ส่วน2นั่นเอง ซึ่งเรามาคุยกันก่อนมันคือ quadrant อะไร quadrant อะไรที่ทำให้ cos เป็นลบ คือ quadrant ที่2กับ3นะครับผม อ่ะก็เขียนเอาไว้ quadrant 2 quadrant 3นะ ประมาณนี้นะครับผม ทีนี้ก็บอกว่า เอ๊ะ แล้ว cos อะไรได้1ส่วน2ล่ะ ใน quadrant ที่1ก็คือ cos 60 องศาหรือพายส่วน3นั่นเอง ทีนี้อยากได้ quadrant 2กับ quadrant 3พี่ก็บอกว่า โอเค อยากได้ quadrant 2ใช่ไหม ก็เซตาก็คือพายเมื่อกี้เป็นพายส่วน3ใช่ไหม เออ60 องศาเนอะก็อยากได้ quadrant 2ก็ลบไปสิ ลบพายส่วน3ไป อยากได้ quadrant 3ก็เป็นพายบวกไปพายส่วน3สิเห็นไหม เออ ก็จะได้ออกมาเป็น2พายส่วน3กับ4พายส่วน3เป็นคำตอบ แต่ยังไม่หมด ยังไม่หมด ยังมีอีกอันนึง พี่มาเขียนตรงนี้แล้วกัน อีกอันนึงคือ cos เซตาบวก1ต้องเท่ากับ0เพราะฉะนั้น cos เซตาเนี่ยต้องเท่ากับลบ1 cos เซตาอะไรได้ลบ1แล้วก็ไปดูในวงกลม1หน่วย cos ต้องดูที่ค่า x ลบ1ก็ต้องอยู่นี่ เพราะฉะนั้นเป็นพาย มีพายค่าเดียวเซตาคือพายนั่นเอง เพราะฉะนั้น ตอบแล้วครับ ข้อนี้ตอบ3คำตอบพาย2พายส่วน3และ4พายส่วน3นั่นเองนะครับผม ข้อนี้เป็นฟังก์ชันไซน์กับ cos ดังนั้นไม่ต้องกลัวว่า เออ มันจะมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่าเนอะเออ แต่ว่าก็ถ้าไม่ประมาทก็เช็คได้ แต่ว่า อ่ะ อันนี้พี่ดูมาแล้วไม่มีอะไร นะครับผม โอเค ต่อมาเรามาดูกันต่อที่ข้อ 1.8 กันเลย ฟับ โอเค ข้อ 1.8 เนอะทีนี้เขาบอกว่า cot เซตาบวก2 sin เซตาเท่ากับ cosec เซตาโอเค อันนี้ต้องจัดรูปกันหน่อย พี่บอกว่า ย้าย cot ไปลบก่อน ย้าย cot ไปลบก่อน อย่างนี้แล้วกัน แป๊บนึงนะ2 sin เซตาเท่ากับ cosec เซตาลบ cot เซตาถามว่าทำไมพี่ย้าย cot ไปลบ cot คือ cos ส่วน sin ใช่ไหม อันนี้ก็คือ1ส่วน sin ส่วนมันจะได้เป็นตัวเดียวกัน เราจะได้ออกมาเป็น2 sin เซตาเท่ากับ1ลบ cos เซตาส่วน sin เซตาเห็นไหม เป็นบ้านหลังเดียวกันแล้วเนี่ย sin เซตาแล้วพี่ก็เอา sin เซตาคูณกลับขึ้นไปเป็น2 sin กำลัง2เซตาเท่ากับ1ลบ cos เซตานะครับผม ทีนี้พี่ก็บอกอ่ะงั้นพี่แทนอันนี้ด้วย1ลบ cos เซตาเอ้ยขอโทษ1ลบ cos กำลัง2เซตาจากเอกลักษณ์ตรีโกณของเรา ได้ตัวนี้พี่ก็กระจายเข้าไปเป็น2ลบ2 cos กำลัง2เซตาเท่ากับ1ลบ cos เซตาอ่ะแล้วก็จัดรูปให้มันอยู่ในเรียกว่าอะไรนะ รูปที่ง่าย รูปที่สวย อ่ะ ก็ใช้ตัวนี้ พี่ย้ายลบไปลบฝั่งนู้นเป็น2 cos กำลัง2เซตานะ โอเค ทีนี้พี่ก็ย้ายอันนี้ อ่ะไม่ต้องย้ายเพราะมันอยู่ฝั่งเดียวกัน ก็เป็นลบ cos เซตาแล้ว1 2ย้ายมาลบก็ได้เป็นลบ1นะครับผม ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ0นะ โอเค พี่ยกยอดตรงนี้มานะฟับ ทีนี้เหลือตัวแปรเดียวฟังก์ชันเดียวละ แก้สมการได้ พี่ก็บอกว่า เออ งั้นพี่แยกวงเล็บเป็น2 cos เซตาบวก1คูณกับ cos เซตาลบ1เท่ากับ0นะครับผม เออ ไม่เชื่อก็ลองคูณกลับไป2 cos เซตาคูณ cos เซตาได้2 cos กำลัง2เซตา2 cos เซตาลบ1ได้ลบ2 cos เซตา1คูณ cos เซตาได้ cos เซตาเอามาบวกกันได้ลบ cos เซตาแล้ว1กับลบ1ก็ได้ลบ1นะครับผม เออ ใครไม่ชัวร์ลองกระจายกลับเข้าไปได้นะ ทีนี้ขั้นต่อไปพี่ก็มาแยกกรณี อ่ะ กรณีแรกคือ2 cos เซตาบวก1ต้องเท่ากับ0พี่ก็แก้สมการออกมาเป็น cos เซตาต้องมีค่าเท่ากับลบ1ส่วน2ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าลบ1ส่วน2เนี่ยในฟังก์ชัน cos คือ quadrant 2กับ quadrant ที่3จากข้อเมื่อกี้ก็พี่ก็ดึงมาใช้ก็ได้นะ จริงๆเซตาข้อนี้ก็คือเนี่ย quadrant ที่2ใช้ก็พายลบพายส่วน3 quadrant ที่3ก็พายบวกพายส่วน3ก็ได้ออกมาเป็นอะไรเนี่ย2พายส่วน3กับ4พายส่วน3นะ ได้2คำตอบแล้วนะครับผม อ่ะ ประมาณนี้เนอะ ทีนี้กรณีที่2พี่ก็บอกว่า อ่ะ cos เซตาลบ1ต้องเท่ากับ0งั้น cos เซตาพี่บอกว่ามันต้องเท่ากับ1นะ cos เป็น1แล้วก็มาดูซิ cos เป็น1ต้องดูที่ค่า x เป็น1ซึ่งคือ0นะเพราะฉะนั้นเซตาคือ0แต่ กลับไปดูก่อนสิ ข้อนี้ต้องระวังเพราะว่า สิ่งที่พี่บอกให้ระวังจำได้ไหมต้องระวัง1คือ tan 2คือพวกส่วนกลับซึ่งอันนี้โอ้โห เนี่ยส่วนกลับอยู่กันเป็นพวงเลย ลอง tan กลับเข้าไปสิครับ เนี่ยเดี๋ยวพี่ลองวาดให้ดูอันนี้เป็น1ส่วนไซน์ เซตาถูกปะ แล้วถ้าเป็น1ส่วนเซตาเป็น0เมื่อกี้ มันจะได้1ส่วน0ซึ่งไม่นิยามเช่นเดียวกันกับอันนี้ที่เป็น cos ส่วนไซน์ก็จะได้เป็น1ส่วน0เหมือนกันไม่นิยามเหมือนกันเพราะฉะนั้น0ใช้ไม่ได้นะครับ ใช้ได้แค่2ตัว2พายส่วน3กับ4พายส่วน3นั่นเอง เห็นไหมเจอไอ้ตรงนี้ต้องระวังต้องดูโจทย์ก่อนว่า มันมีฟังก์ชันอะไรที่เราต้องระวังหรือเปล่าเราจะ เช็คคำตอบให้ถูกนะครับผม ส่วน a 2ตัวนี้ที่เหลือไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะ สำหรับข้ออะไรแล้วเนี่ยข้อ8ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะข้อย่อยที่8โอเค เรียบร้อยครับผม
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัยไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
จดบันทึกความรู้ไว้ ทบทวนง่าย สบายตอนสอบ